นี่ หนึ่งลูก สองลูก มา สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้คิดอยากกินไส้กรอกนะครับ เป็นไส้กรอกพรีเมียมนะครับผม เป็นไส้กรอกหมูผสมวุ้นเส้นของพาข้าวเหนียวนะครับ เห็นเพิ่นกินเป็นตาแซ่บก็เลยลองจัดเบิ่งนะครับผม ได้ขิงพร้อม ขิงดอง ขิงสด ลูกโดด กะหล่ำ โอ้ย หลาย ผักกับผักแกล้มนะครับ มา อันนี้ใส่หม้อทอดน้ำมัน หม้อทอดน้ำมัน เปรี้ยวกำลังดี เนื้อครับ แบบนี้เลยครับ มีวุ้นเส้นครับ หน่วยน้อยๆ พอดีคำ พอดีคำ พริกม่วง <laughs> แต่ว่าพูดถึงไส้กรอกกับกะหล่ำนี่ มันเข้ากันเลยนะครับ งามแท้ตัวนี้ครับ <laughs> ยังฮ้อนๆ อยู่นะครับ งามๆ ครับ กับขิงดองก็แซ่บ นี่ หนึ่งลูก สองลูก มา ไม้ก็มีเด้อพี่น้อง <laughs> หาบ่คักส่ำมือ พี่น้องเห็นอยู่นี่ บ่าวแดงเฮ็ดกินครึ่งกิโลนะครับ จริงๆ หนึ่งถุงอะมันมี 1 กิโลครับ แต่ว่าเฮ็ดกินแค่ครึ่งกิโลพอ มันสิกินบ่เบิด มันหลายครับ พริกม่วง ขิงอ่อนครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นขิงสด แต่ว่าขิงดองนี่เพิ่นแถมมาให้นำครับ บ่ได้นับเบิ่งว่าครึ่งกิโลมันได้หลายปานใด มันได้จักก้อนนะครับ ห่อแบบนี้นะครับ คักนะครับพี่น้อง เอาลองเบิ่ง โดนๆ ได้กินเทื่อ เมนูแบบนี้เข้าท่าอยู่นะครับ แซ่บของเพิ่นอยู่ เอาเมนูกับแกล้มมาฝากพี่ต้อนน้องมื้อนี้ คักๆ ได้หลายอยู่ ครึ่งกิโลนะครับ เอา ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผม ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับผม ไผมาคลิปนี้ฝากพี่ต้อนน้องสู่ผู้สู่คน กดไลค์กดแชร์บ่าวแดงแหน่เด้อครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับผม เบิดสู่ผู้สู่คน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้อง แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าได้มาผ่านนะครับ ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ